แต่ว่าพอสิ่งเกิดขึ้นอะโควิดเป็นสิ่งที่เราทั้งโลกอะไม่สามารถคาดเดาได้
อืม
ค่ะ
ถูกต้อง
แล้วเราตั้งหลักยังไง ในวันที่เราจะลุกขึ้นมาทำตามความฝันว่าฉันจะต้องร้องเพลงซิงเกิลของฉันให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะก็หลังจากโควิดไปก็เกิดมีการคืนสัญญากันเกิดขึ้นก็
ค่ะ
เราก็เข้าใจในสถานการณ์ของค่ายด้วยค่ะก็อ่ะโอเคไม่เป็นไร
ครับ อืม
แต่เราแบบคาใจ เฮ้ยเราทำเองดีกว่า เรา ในห้างภูมิเขาไปหาเขาไปเจออาจารย์แต่งเพลงค่ะ
ค่ะ
ก็เลยได้มีเพลงรออยู่แล้วประมาณ 4-5 เพลงค่ะขิมก็ เฮ้ยเรามาทำเพลงกันเถอะเรามาหุ้นกันเถอะอะไรประมาณนี้ก็เลย
คือตอนนั้นอันตอนเราต้องย้อนนิดหนึ่งคือขิมตัดสินใจยังไงที่เหมือนกับว่า
ค่ะ
ฉันทำเพลงเองก็ได้ฉันหุ้นกับนายห้างก็ได้
ขิมมีคติของตัวเองก็คืออะไรที่เราคิดว่าเราทำได้มันก็ทำได้ค่ะ
อืม
มันต้องได้
ลองทำไปเถอะอืม
ใช่เราคิดว่าถ้าเราในสมองเราคิดว่าเราทำไม่ได้มันก็จะตีกรอบว่าเราทำไม่ได้ค่ะขิมคิดว่า
อืม
อะไรที่เรายังไม่เคยทำ มันต้องทำได้สิ ต้องได้มันต้องได้
อืม
ขิมก็เลยคิดว่า เราไม่รู้หรอกว่าเพลงมันจะดังหรือไม่ดังเราไม่รู้หรอกว่า อะไรจะเกิดขึ้นบ้างแต่ เราตั้งใจตรงเนี้ยอะลองดูลองดู
อืม
ถ้าวันไหนถ้าเพลงมันมาหรือเพลงมันดัง
อืม
เป็นงั้นว่าเราบุญเราถึงแล้วกันประมาณนี้ค่ะ
อืม
ทำแบบไม่ได้คิดอะไรทำเพราะความสุขล้วนๆเลย
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคหุ้นกันทำค่าย
ค่ะก็ทำเพลงตัวเองก่อนอันดับแรกเพลงตัวเองก่อนค่ะหลังจากนั้นมาขิมเริ่มปล่อยละ
อืม
ทำเสร็จสรรพปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แม้แต่ MV ขิมยังแบบยังไม่ได้สวยมากนะก็คือเราลองผิดลองถูกอะค่ะก็คือถ่ายแบบดิบๆเลยแบบไม่มีอะไรมาก เอ๊ะ คิดในใจเราปล่อยเพลงเฮ้ยเพลงมันเริ่มเฮ้ยคนดูเยอะอะ
อืม
เออปล่อยแล้วคนดูเป็นหมื่นแล้วอะ
อืม
วันสองวันเฮ้ยดีจังเลยอะ
ก็คือตอนแรกเรายังไม่ได้คาดหวังอะไรกับการที่เราปล่อยเพลง
รู้สึกดี ใช่ค่ะ
อะเราย้อนกลับมาพูดถึงการเรื่องทำเพลงกันก่อน
ค่ะ
มีการพูดคุยกันยังไงบ้างกับการทำเพลงนี้บ้างครับ
เพลงนี้เหรอคะก็ เอาเพลงมาเปิดฟังดูเป็นไกด์เพลงจากอาจารย์เพลงค่ะอาจารย์ต้นโพมีบุญนะคะ
ครับ
ท่านดีดกีตาร์ออกมาแบบเป็นเพื่อชีวิตเลยนะขิมก็แต่ขิมฟังท่อนฮุกแล้วเฮ้ยฟังแล้วมันขนลุกอ่ะมันชอบเฮ้ยขิมโดนขิมเป็นคนชอบเพลงดราม่าด้วย แล้วมันโดนค่ะ
อืม
โอเคขิมเอาเพลงเนี้ย
นั่นคือเพลง
ค่ะ
ชื่อว่า
ของเล่นค่ะ
นี่คือเพลงที่ถูกเลือกมา แล้วก็เป็นอารมณ์เพลงของเล่นเป็นเพลงที่พูดถึงเรื่องราวอะไรคะ
เราเป็นตัวสำรองของเขาค่ะก็คือเรา เราไม่ใช่เป็นของเล่นของคุณนะคุณจะ อยากจะมา เมื่อไหร่ก็มาได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ พออ้าวคุณมีตัวจริงของคุณแล้วแต่คุณคิดว่าเราเป็นของเล่นคุณอยากมาหาเราเมื่อไหร่ก็ได้จะเขวี้ยงเมื่อไหร่ก็ได้มันเราไม่ใช่แบบนั้นคุณไปเถอะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
คือคุณต้องบอกว่าคุณเปิดตัวเพลงได้ดราม่ามาก
ใช่ค่ะ
คืออะอะไรนะอกหักรัก
<chuckles>
เออ
คุด
ใช่
นี่คือต้องถามอย่างนี้สมมุติว่าในทาง
เสียใจ
อืม
กลับกันอะ
ค่ะ
หลายๆคนช่วงเนี้ยอันนี้พูดถึงในวงการนะหลายๆคนเลือกที่จะปล่อยเพลงสนุกสนานออกมาเครียดกันดีนักนู่นนี่นั่นแต่ถ้าความเป็นขิมมองตรงเนี้ยว่าซิงเกิลแรกของตัวเองในเรื่องของการถ่ายทอดเพลงช้าเนี่ยเราทำได้ดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหมเป็นตัวเรามากกว่าปะ
อา อืม
ใช่ค่ะคือขิมคิดว่าเพลงเนี้ยขิมชอบนะแล้วมันแบบเราสะณตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
ขิมชอบในเนื้อเพลงมากเรานึกถึงเนื้อแล้วเฮ้ย น้ำตาไหลได้นะเรามีตอนถ่าย MV อะขิมถ่ายที่บ้านเลย แล้วก็ถ่ายไป3ช็อตมีช็อต2ช็อตที่ลงมาถ่ายข้างล่างแล้วแสดงเองแล้วเรานึกแค่ว่า มันเนื้อเพลงมันแบบ แทนใจของคนที่แบบเป็นตัวสำรองค่ะ ขิมร้องไห้นะแล้วขิมบิ้วตัวเองแล้วมันร้องไห้มาเองด้วยแล้วก็ปรากฏว่าตากล้องอะค่ะเขามือสั่น ตัดช็อตนั้นออกเสียใจ <chuckles> อาแค่นั้นคือชอบแค่นี้จริงๆ <chuckles>
คือเราชอบจนถึงขั้นเหมือนกับว่าโอเคมันเรารู้สึกว่าเราร้องเพลงช้าดี
อา
เรามีความรู้สึกว่าเราทำเพลงช้าดีเราก็อย่างที่น้องพูดไปเมื่อกี้ก็คือ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ขิมว่ามีความมั่นใจขิมอยากที่จะทำขิมก็ลองทำ
ค่ะ
เออมันก็คือมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่
เออแล้วตอนที่เราเข้าห้องอัดอะมันยากไหม
เข้าห้องอัดยากไหมเนื่องจากเพลงมันเป็นอินดี้อีสาน
อา อืมเราเป็นคนเหนือ
ใช่ค่ะหนูเป็นคนเหนือด้วยเป็นคนเหนือเจ้า <chuckles>
อา เออเป็นคนเหนือแล้วมาร้องเพลงอินดี้อีสาน
ใช่ มันการบ้านก็คือสำเนียงค่ะ
มัน ยังไง
กลัวที่ว่าอะ
ยังไงนะภาษาเหนือมันก็มีความใกล้เคียงกับภาษาอีสานอยู่หน่อย
ใกล้นะใช่แต่มันจะมีแบบคำบางคำที่แบบเราไม่ถึง
ๆเช่น
เช่นแบบ น้องเป็นคนบ่แม่นตุ๊กตาไผกายมาเห็นเป็นตาฮักก็อุ้มเล่นแล้วเพลงเนี้ย เริ่มต้นคีย์เป็นคีย์ผู้ชายค่ะ
อาก็คือยากในยากในหนึ่งเรื่องการทำคีย์
แล้วขิมต้องไป คีย์ ใช่แล้วอันดับแรกเฮ้ย ไปเทียบคีย์แล้วไปไกด์คีย์แล้วขิมดันร้องเพลงคีย์สูงได้ คีย์สูงมากเพลงเนี้ยค่ะคีย์สูง
ใช่คีย์สูงมาก
ขิมก็เพิ่งรู้ตัวเองว่าเฮ้ยทำไมตัวเองร้องเพลงสูงขนาดนี้
คีย์ค่อนข้างสูงมากสูงมากเลย
อืม
มี feedback กลับมาแบบเพื่อนๆที่เป็นในเฟซบุ๊กอะไรแบบนี้
อืม
พี่เสียงพี่สูงมากเหรออุ้ยไม่รู้ขอโทษค่ะ จริงค่ะเสียงสูงจริงแล้ว
ก็เลยกลายเป็นจากคีย์ต่ำของผู้ชาย
สูงเลยปี๊ดเลยใช่ค่ะอันนั้นคือพีคสุดทีแรกขิมร้องไม่ได้นะ
เปลี่ยนมาเป็นคีย์สูง อา
ไปเทียบคีย์ด้วยเสียงตัวเองนะแต่ว่า
อ้าว เดี๋ยวๆๆๆขิมขอทีละ step ทีละ step ก็คือเราไปเทียบคีย์พอไปเทียบคีย์ปุ๊บ
อ่ะโอเค ค่ะ ค่ะ
คีย์เราสูงกว่าคนร้องเยอะขนาดไหน
เออคีย์ผู้ชายค่ะคีย์เขาเรียกคีย์ C หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ขิมร้องดีเลยอะ
อาๆๆคีย์ กี่ ประมาณ 1 2 3 4เราไม่ต้องไป
ไป หนึ่งหนึ่งไปสี่เลยค่ะ <laughs> เออคือ
กระโดดไปเลย
ใช่
เออเดี๋ยวนะคือต้องให้คุณผู้ชมเข้าใจก่อนคือคีย์มันจะมีหลายคีย์อะนะ
ก็แบบ <laughs> ใช่เออ
ก็คือเหมือนกับว่าเสียงขิมอะจะโดดมากกว่าตัวที่เขาให้มา 4เท่า
ค่ะ
อาประมาณนั้นค่ะ
สูงขึ้นมา4เท่า
เพราะว่าพอลองร้องคีย์ขึ้นมา2 step แล้วมันจะมีท่อนต่ำกับท่อนสูงปี๊ดก็คือท่อน Hook เลยมันมีมันเป็นเสียงหลบ
อ้าว ใช่เพราะว่าแล้วเราทำยังไงมัน balance เสียงกันยังไงเพราะเธอไปทำยังไงฮะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าพอขิมเอาร้องในคีย์ medium ก็คือคีย์กลางใช่ไหมคะ
อืม
ท่อนที่มันต่ำอะคือจมเลยขิมเวลาขิมร้อง
อ
อาโอเค
ต่ำมันจม
ืมก็เลยต้องสูงไว้ก่อนเนาะอืม
ดังนั้นขิมต้องปีน
อืม
มันถึงจะเริ่มต้นมันถึงจะประมาณเนี้ยปื๊ดแล้วก็ขึ้นอย่างนี้เลย
อืม เพราะอันนี้คุณผู้ชมก็คือน้องจะต้องดีไซน์เองเราจะต้อง
อืม
ค่ะ <chuckles>
ดีไซน์ใหม่เพราะมันเป็นเพลงใหม่เพราะว่าเราเป็นคนแรกในการร้องเราก็ต้องดีไซน์ใหม่เพื่อที่จะเข้ากับคีย์ของเราอันนี้ก็ต้องพูดกันเนาะเพราะว่าศิลปินใหม่
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
<chuckles>
อา
อา
ก็มีโอกาสได้ดีไซน์ด้วยได้นี่ด้วยเพราะว่าขิมก็
อืม
ลองให้มัน สบายกับตัวเองในการร้องมากที่สุดอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะใช่ <chuckles> ยาก
แล้วเป็นไงผลรวมออกมา
อืม
สำหรับเพลงนี้
ที่จริงวันอัดอะขิมยังไม่มั่นใจด้วยสำเนียงค่ะขิมก็เลยให้อาจารย์เพลงมาติวเรื่องนี้เลย
ค่ะ เออๆ
อืม
มาตบคำว่าคำเนี้ยมันต้อง อีสานอีกนิดนึงนะมันต้องโดนแต่
ยังไงขอเพิ่มตรงนี้หน่อย
อะ
ว่าอีสานอีกนิดหนึ่งกับที่เราพูดอะมันต่างกันเยอะขนาดไหน
ที่ได้ขิมก็แกะตามสำเนียงอาจารย์ที่เขาดีดกีตาร์มาเลยตามไกด์เลยค่ะแล้ว
อืม
ใน nature ของขิมก็คือขิมเป็นคนเหนือด้วยขิม
อืม
จะร้องอีสานจ๋าเลยเราก็ไม่ถึงมั้งน่าไม่ถึงแน่ๆ
อืม มันมีคำไหนไหมในเพลงที่มัน
แต่
เราออกเสียงแบบเนี้ยแต่อีสานมันไม่ใช่อะ
ค่ะ
มีไหม
น้องเป็นคนบ่แม่นตุ๊กตาไผกายมาเห็นเป็นตาฮักกะอุ้มเล่นอยากได้ความฮักบ่ได้อยากสิเป็นของเล่นผู้ใด มันจะมีลูกเอื้อนของอีสานนะคะตรงหา
อื ม
งของคำใช่แต่ขิมไปไม่ถึงอาจารย์ ตรงนี้หนูได้ไหม
เออ
ตรงนี้หนูได้ไหม คือ ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าขิมออกแบบเพลงนี้มาให้มันอยู่ในระดับกลางๆค่ะไม่ได้เป็นลูกทุ่งจ๋ามากใช่
ก็คือไม่ลูกทุ่งจ๋าเกินไปไม่อะไรเกินไปก็เลยต้องมาช่วยกันผสมช่วยกันตัดคำอาจารย์ก็ต้องมาช่วยกัน
อา ใช่ ใช่ค่ะ
จนสุดท้ายมันก็คือหาจุดลงตัวว่าระหว่างสาวเหนือกับคำอีสานน่ะมันมาผสมกันจนออกมามันได้เป็นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
อืม
ก็ออกมาเป็นเพลงของเล่นของทุกวันเนี้ยค่ะจนทีแรกขิมร้องเพลงไม่ได้เลยคือ เอาจริงๆท่อน Hook เนี่ยปวดลิ้นปี่มาเลย
ยังไงอะมัน
<laughs> มันสูงมากแล้วต้องใช้เสียงหลบตั้งแต่ท่อน Hook ตั้งแต่ต้น Hook ไปถึงปลาย Hook เลยค่ะ
อืม
ยากยาก <chuckles>
คือพอมาใช้เสียงสูงคือเราก็ดีไซน์มาแล้วมันก็ยังมีปัญหาทำให้มันมีปัญหากับตัวเราด้วย
ใช่เหนื่อยค่ะแบ่งลมไม่ถูกต้องนับส่วนให้ดีแบบถ้าแบ่งส่วนไม่ดี ปลายลมหายทันทีปลายท่อนหายเลยค่ะ <chuckles>
อืม
อืม
ก็เรียกว่าโจทย์ยากเลยแหละสำหรับซิงเกิลแรกแล้วเป็นไง
ยาก ยาก
อืม
คะหลังจากปล่อยมาแล้ว มีกระแสตอบรับยังไงกันบ้างไหมคะที่เราได้ยินมา
ก็ตอนนี้ยอดวิวก็ขยับเรื่อยๆค่ะ200,000กว่าแล้วค่ะก็ดีใจแค่นี้ก็น้ำตาไหลแล้วจริงๆค่ะกระแสตอบรับก็ดีค่ะคนชอบกันเยอะค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ
ที่สำคัญคือล่าสุด ทางคุณอาเสรีรุ่งสว่างค่ะท่านบอกว่าเพลงนี้ดี
อืม
เพลงนี้ดีอาจจะต้องมีเวอร์ชันใหม่เกิดขึ้น ท่านแนะนำมาแบบนี้
เออยังไงครับ
ก็
เสรีแนะนำไปเจอที่ไหนยังไงถึง
อา <laughs> ก็ทีแรกขิมไปงานงานหนึ่งก็คือไปงานการกุศลคอนเสิร์ตค่ะที่ลพบุรีค่ะแล้วขิมไป
อืม
ได้ มีโอกาสรู้จักของหลานอาเสรีค่ะพี่หนึ่งวันทุ่งสุพรรณ
อืม
อือฮึ
ค่ะ ใช่พี่หนึ่งวันทุ่งสุพรรณก็ แกก็แนะนำให้มาอะ ขิมเป็นใครอะไรไงขิมโนเนมมาก
อืมก็คือแนะนำกับอาเสรีแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งอาเสรีก็ feedback กลับมาเกี่ยวกับเพลงนี้ว่า
เพลงนี้ดีนะ พอเริ่มรู้จักท่านจะแนะนำเรื่องการวางตัวการ
อืม อืม
อยู่ในยังไงในวงการการร้องเพลงยังไงโอ้โฮ
อืมอืมอืม
อานี่ แบบสอนเยอะมากละเอียดยิบเลยค่ะขิมโดนติตั้งแต่แรกเจอเลยจน
อืม อืม
โอ้โฮเป็น2เดือนขิมไม่เคยได้รับคำชมจากอาเลยเอาตรงๆนะจริง
<chuckles> ยังเดี๋ยวนะ2เดือนเลยนะเจออา 2เดือนอาก็ตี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 
ๆจริงค่ะ ไอ้ขิมมันร้องเพลงไม่ได้เรื่อง นี่อาพูดอย่างงี้ค่ะแบบ
อืม
ทำไมอะมีคำถามกับตัวเองอะ
เออทำไม
ทำไมทำไมเราทำยังไงให้ไม่ค่ะขิมโดนติขิมก็น้อมรับแล้วขิมมานั่งทำการบ้านตัวเอง
มีถามอากลับไปไหม อืม
อืม ทำไม
และอะไรที่อาบอกว่าเพลงนี้มันดี
อยากได้คำชมจากอา เพลงนี้มันดีคือ เขาชมไปทางในห้างภูมิค่ะว่าเลือกเพลงดีเลือกเพลงแบบโดนนะเพลงโดนมากเลย
อืม อืม
เออ ท่านก็ชอบด้วยค่ะชอบ ในความหมายของเพลงอะไรประมาณนี้ค่ะ
อื ม
เออขิม
แสดงว่าในอนาคตเราอาจจะได้ ฟังอาเสรีร้องเพลงนี้หรือเปล่า
<laughs> จะดีนะ <chuckles>
แล้วมีแบบแย้มๆมาได้ไหมคะว่าไอ้เวอร์ชันที่ว่าจะมีการแบบ
อืม
อยากจะทำใหม่เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนยังไงเออ
กำลังอยู่ในขั้นตอน
ค่ะ
ประชุมในค่ายอยู่ค่ะว่าเราจะออกมาในรูปแบบไหนอาจจะเป็น
ค่ะ มาแบบ ภาษาเหนืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ <chuckles>
รีมิ กหรือเปล่าหรือจะทำเพลงเนี้ยให้กลายเป็น dance ไปเลย
อ
มันก็ทำได้หมดืค่ะในรูปแบบเพลง
เออ อ่า
ม
นะคะ
ก็ต้องติดตามกันไป
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับอะเรามาพูดถึงการทำค่ายก่อน
<clears throat> ค่ะ
คือหลังจากที่เราได้ปล่อยซิงเกิลของเราไปแล้วหลังจากนั้นมันยังมีน้องๆในค่ายอีก
ใช่
ใครครับบ้างครับใครบ้างครับ
ก็ อะฮะมันเริ่มที่ว่าเพลงในเพลงเนี้ยก็คือพอปล่อยเพลงช้าไปแล้วเฮ้ยอยากทำเพลงเร็วอะ แต่ขิมเล็งไว้แล้วขิม
แต่จะร้องเองเหรอ
ทีแรกเพลงเนี้ย ขิมมาดูเนื้อเพลงแล้วเฮ้ยมันไม่เข้ากับลุคเราอะมันไม่ได้แต่ผู้ใหญ่ก็บอกเพลงดีทำไมไม่ร้องเองล่ะ
เออ
ทำไมไม่ร้องเองเพลงดีมากเลยนะเพลงเนี้ยเพลงชื่อเพลงว่าน้องโสดเด้อค่ะ ก็ตอนนั้นยังไม่มีชื่อเพลงด้วยแต่เฮ้ยแต่เนื้อเพลงโดนมากเลยน่ารักน่ารัก
อืม ครับ ก็เลยอยากได้ไว้ก่อน
อ่ะเก็บไว้ก่อน ขิมก็คิดในใจ เพลงนี้ต้องเป็นลิน
อืม
ต้องเป็นน้อง แล้วขิมก็เลยแบบแกล้งชวนน้องไปว่าเฮ้ยลินทำเพลงกับพี่ไหมทำเพลงกับเจ้ปะจะสนิทกัน
อืม
ทำเพลงกับเจ้ไหม เอาดิเจ๊
หือ
อ่า
เดี๋ยวนะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ทีแรกน้องอะเอาจริงๆน้องอะค่ายเพลงจีบน้องเยอะมากแต่
อืม
เออ
น้องยังไม่ลงกับค่ายไหนขิมก็ลองเลยเฮ้ยลินเจ๊จะทำเพลงอะทำไหมทำไหม
อืม
ลองดูลองเจ๊เอาอ่ะ นายห้างก็เลยแบบ ส่งเพลงให้น้องฟัง
อืม
น้องเลือกเพลงทรงน้องโสดเดอร์
ก็เลยเป็น
ซึ่ง
ศิลปินเบอร์ที่2ของค่าย
ใช่เจ้าลินก็เป็นคนทาเลนต์อยู่ด้วยแล้วเสียงน้องน่ารัก
อืมก็คอย
อันนี้ขออุบ
เออ
ติดตาม
ไว้ก่อนเดี๋ยวขอฝาก
เดี๋ยวได้มาพูดคุยกัน
พาน้องมา
อืม
แน่นอนเดี๋ยวได้มาพูดคุยแน่นอน
ใช่
แล้วก็
ใช่
เออ
มีคนที่3
ใช่ก็ คนที่3เนี่ยคือด้วยความที่แบบว่าอ่ะได้เพลงเร็วแล้ว แต่เพลงเรามันมีรอนักร้องอยู่แล้วศิลปินอยู่แล้ว
อืม
มันเป็นเพลงแบบ เพลงดราม่าอารมณ์คล้ายๆเพลงขิม
ค่ะ
ค่ะอารมณ์คล้ายๆเพลงขิมซึ่งอาจารย์แต่งเพลงก็คือคนเดียวกันทั้ง
อืม
อืม
3 เพลงเลย
อืม
ก็ ทำไงดีหาไม่ได้เลย หาใครดีวะขิมก็เลยติดต่อจีจี้ไหทองคำเพื่อนขิมเอง
อืม
ค่ะอยู่ไหน้องเพื่อนอยู่ไห
ตอนนั้นไปอยู่ไหหรือยัง
อยู่ไหแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็จี้มีใครแนะนำไหม น้องเต้เลย เชื่อน้องเต้เลยน้องก็ไปสมัครรายการลูกทุ่งไอดอลซีซั่น3ค่ะ
อืม
แล้วล่าสุดที่หลังจากที่ขิมติดต่อน้องไปเนี่ยน้องอยู่ในระหว่างการแข่งขันของรายการไมค์ทองคำด้วย
อื
อืม
อ่าฮะ
ม
ก็เลยอ่ะเต้
เอาทางนู้นให้เสร็จก่อนแล้วกัน
พี่ขิมนะ อ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะเต้
อืม
พี่จี้บอกให้พี่ทักเรามานะ
อืม
เราลองส่งคลิปเพลงมาให้พี่ฟังหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
อื มๆๆ
เฮ้ยเสียงน้องโดนนะ
ก็
ขิมว่าโอเคไหม ผ่านนะ พี่โอเคกับเรา
อืม ก็เรียกได้ว่านอกจากเป็นเพลงของมีงานเพลงของตัวเองแล้วก็ยัง
<laughs> ค่ะ
รับหน้าที่เป็นดูแลฝ่ายการผลิตของค่ายด้วย
ใช่ค่ะ
อือฮึ
อืม
ใช่ค่ะประมาณนั้น
ก็คือ อีก 2ศิลปินซึ่งในโอกาสหน้าเดี๋ยวเราอาจจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกันเร็วๆนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
คิมครับมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆไหมเกี่ยวกับเพลงของเราบ้าง
ก็ยังไงนะคะขิมก็ ค่ะ
อืม
ตรงนี้นะคะขิมนะคะน้องขิมเบญญาจากค่ายอะไรมิวสิกนะคะเป็นศิลปินน้องใหม่ค่ายน้องใหม่เลยก็ว่าได้นะคะยังไงก็ฝากเพลงของเล่นไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะลองเข้าไปฟังสักนิดนึงนะแล้วก็ฝากติดตาม ช่อง YouTube นะคะอะไรมิวสิกภาษาอังกฤษค่ะแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
ARAI นะคะง่ายๆ ARAI นะคะแล้วก็ช่องแฟนเพจนะคะ ค่ายเพลงอะไรมิวสิกค่ะภาษาอังกฤษแบบนี้
ครับ
นะคะฝากด้วยก็ติดต่องานได้ทางแฟนเพจหรือว่าทางหน้า Facebook ขิมเลยนะคะขิมเบญญาภาษาไทยค่ะติดต่อได้เลยค่ะ
ครับผม อืม ร้องได้หมดงานบวชงาน <chuckles>
ก็
แต่งงานโกนงานบวชนาค
ติดต่อมาได้ไปหมดค่ะไปหมดนะงานบุญงานบวชงานการกุศลก็ไปหมดค่ะเพราะว่า
อืม อืม ครับ
เรามาสายนี้แล้วนะคะ
อืม
<chuckles>
อืมนะฮะยังไงก็ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังน้องขิมร้องเพลงกันสดๆกันครับ
ค่ะ